สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับในส่วนของตัวคลิปนี้อันขอเอา สามพัน ขับ สี่ มาแนะนำและก็รีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกหนึ่งรอบนะฮะหลังจากตัวคลิปครั้งที่แล้วรถยังไม่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิปนี้เต็มแล้วครับเรียบร้อยถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาตัวรุ่นนี้อยู่นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ดูจบแล้วสนใจถูกใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆหรือว่าการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้อ่านขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะครับต้องเข้มสักนิดนึงนะฮะในส่วนตัวคลิปนี้ให้เหมาะสมให้ match กับตัวรถหน่อยนะครับเรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยอันพาเจ้า ISUZU D-MAX สามจุดศูนย์ ตัว S รถปี สองพันสิบเก้า นะครับถ้าเกิดตัวโฉมนี้เนี่ยเราเรียกกันแบบภาษาทางการนะครับมันคือเป็นตัวโฉม minor change หรือว่าตัวหน้าสุดท้ายก่อนเปลี่ยนมาเป็นตัวพลิกโลกหรือว่าปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ ที่เราเห็นกันตามปัจจุบันตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วว่าก่อนคันนี้เนี่ยประมาณเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเรามีตัวพลิกโลกมาแต่ว่าคันนั้นเรามีการส่งมอบหรือว่ามีคุณลูกค้ารับรถไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยมีเข้ามาใหม่อีกคันหนึ่งถามว่าตัวโฉมใหม่กับตัวโฉมเก่าถ้าเกิดเราลองเปรียบเทียบกันแบบตัวต่อตัวตัวโฉมเก่าอาจจะมี option ในเรื่องตัวความใช้งานหรือว่าในเรื่องตัวความน่าใช้อาจจะเยอะกว่าขึ้นมาสักนิดนึงแต่ว่าในเรื่องของตัวบล็อกเครื่องตรงนี้เหมือนกันอยู่แล้วแน่นอนนะครับเพิ่มแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวโฉมใหม่เป็นเกียร์ธรรมดาแบบหก speed นะฮะเท่ากับว่าห้าเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังแต่ถ้าเกิดเป็นตัวโฉมนี้ยังเป็นเกียร์ธรรมดาที่เป็นแบบห้า speed อยู่ นะครับเรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันหน่อยดีกว่าสำหรับตัวรถรุ่นนี้เนี่ยสีเทาดำ ออกห้างป้ายแดงเพิ่มตัง เจ็ดพัน บาทนะครับส่วนของราคาออกห้างป้ายแดงเนี่ยจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น หกพัน บาท นะครับมีพวกแบบมาจงมาจิ้นอะไรแบบนี้อันนั้นน่ะไม่แน่ใจนะฮะคือเรื่องหลังบ้านของเขาอีกทีนึงส่วนของตัวด้านหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่ตรงนี้ถือว่าเป็นลักษณะเหมือนตัวเขี้ยวสองชั้นแต่ว่าเป็นตัวสีเทาด้านแล้วก็โลโก้ Isuzu ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับตัวโคมไฟหน้าเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดาแต่ว่าในส่วนของตัวสปอตไลท์นะครับตรงนี้คือทางร้านเรายังไม่ได้ใส่มันสามารถใส่เพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้เป็นเรื่องจิ๊บจอยเดี๋ยวไงเราค่อยมาว่ากันหน้าร้านอีกทีนึงเอาตัวจุดเด่นๆดีกว่าที่เราเห็นกันอยู่นะตอนนี้เนี่ยคือตัวกันชนด้านหน้า สีนี้เนี่ยกับการแต่งของออฟโรดเข้าไปเนี่ยอันบอกได้เลยนะฮะมองแว็บแรกแม่งดุมากแม่งหล่อมากน่าใช้มาก นะครับถึงจะเป็นตัวปีก่อนเชนก็จริงแหละ แต่ว่าทำไมผมหล่อถูกต้องไหมครับจริงๆเนี่ยมีคุณลูกค้าหรือว่าพี่ๆหลายคนเนี่ย request หรือว่าคอมเมนต์กันมาเยอะมากนะครับอยากใส่เป็นตัวบันไดข้างอยากใส่เป็นตัวกันชนหน้ากันชนท้ายคลิปนี้อ่านทำให้แล้วเรียบร้อยตามความประสงค์ของคุณลูกค้าแต่ละท่าน นะครับแต่รถมีแค่คันเดียวถามว่าพวกนี้เนี่ยคุณลูกค้าต้องไปเสียตังค์ติดตั้งเพิ่มเติมเหรอครับไม่ต้องเลยได้แบบนี้ออกจากร้านแน่นอนครบ คุ้มจบภายในร้านเดียวเราไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าไปออกห้างป้ายแดงเนี่ยคุณลูกค้าได้ได้แบบนี้หรือเปล่าวันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่ทราบแต่ถ้าเกิดมาออกกันที่ร้านเราคุณลูกค้าได้แบบนี้แน่นอนนะครับอีกหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องของตัวตู้หรือว่าคอกตรงนี้สามารถใส่เพิ่มเติมได้นะครับและเดี๋ยวเราจะจดทะเบียนลงได้ไหมอีกละรอบหนึ่ง เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อครับสำหรับในส่วนของตัวเครื่องเนี่ย เป็นตัวเครื่อง สามพัน นะครับถือว่าในเรื่องของตัวพละกำลังหรือว่าในการรีดกำลังของตัวเครื่อง สามพัน ดี ดี ไอ ตัวบล็อกนี้เนี่ยถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะฮะก็จะเป็นตัว สี่ เจ เจ นะครับจริงๆตัวรุ่นนี้เนี่ยเราได้ยินและก็ทราบกันบ่อยอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยนะฮะสวยนะครับไม่มีคราบน้ำเครื่องไหลเยิ้มนะครับคานหน้าเดิมแก้มข้างเดิมครับเม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุด สี่ เจ เจ หนึ่ง ให้กำลังสูงสุดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าที่ สามพัน รอบต่อนาทีนะครับส่วนแรงบิดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบนิวตันเมตรที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที นะครับและก็ในส่วนของตัว ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบสี่ล้อ ค่อนข้างที่จะดีในหลายๆจุดในหลายๆอย่างนะครับ แต่จริงๆแล้วว่าในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยอันต้องบอกเลยนะฮะครบถ้วนแน่นอนนะครับอาจจะไม่ค่อยหรูหราฟู่ฟ้านะครับหรือว่าออปชันที่ควรมียังจะไม่มีตรงนี้มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเรามองในมุมหนึ่งมันคือตัวรถที่ใช้งาน อย่างที่อันบอกว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการจุดไหนหรือว่าตรงไหนเพิ่มเติมยังไงที่มากกว่านี้ลองมาคุยกันหน้าร้านก่อนได้นะครับแต่โดยรวมแล้วว่ามีแบบนี้เนี่ยตอนแรกเป็นตัวหน้าเดิมเนี่ยพอใส่เป็นตัวกันชนหน้าเพิ่มเติมขึ้นมาโอ้โห โดนหล่อมากนะครับแล้วก็พวกนี้เนี่ยมันมีตัวที่รัดที่จูงอะไรแบบนี้คือสามารถใส่ได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะใส่เป็นตัวไฟสปอตไลท์ด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับเราดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างยิ่งด้านข้างนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะฮะคือมัน match กันค่อนข้างที่จะมากสีนี้เนี่ยมันเป็นอีกสีหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Isuzu หรือว่าจะเป็น Revo ก็ดีแต่งกับอะไรแม่งเข้าหมดทุกอย่างสวยมากออฟโรดเนี่ยคือแบบเต็มๆได้เลยนะครับส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยมีอะไรบ้างมีตัวคิ้วซุ้มล้อครับตรงนี้ก็จะใส่เป็นตัวหมุดสีเงินเป็นคิ้วซุ้มล้อสีดำด้านนะครับ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยจะเป็น Mac ที อี Off Road นะฮะ Mac ที อี Style Off Road ขอบ สิบหก นะครับแล้วก็รัดด้วยยาง Maxxis สอง หก ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ก็เท่ากับว่าตัวตรงนี้เนี่ยคือเราเบิกให้กับคุณลูกค้าใหม่เลยอันเชื่อเลยครับตอนนี้เนี่ยพี่ๆหลายๆท่านอาจจะดูคลิปนี้อยู่ถูกใจหรือว่าสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวในเรื่องของตัวราคาสำหรับที่ร้านเราตั้งอยู่ที่เท่าไหร่นั้นเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปอันมาบอกอีกทีหนึ่งโดยเบื้องต้นดูรายละเอียดของตัวรถคันนี้ก่อน อยากให้ได้รถดีๆอยากให้ได้รถสวยๆแบบนี้กลับบ้านไปใช้งานนะครับใครที่อยากเป็นเจ้าของคันนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่เรื่องยากแล้วตอนนี้เนี่ยคุณลูกค้าเพียงแค่ทำตามวิธีที่อันบอกโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลย นะครับอยากเป็นเจ้าของอยากได้ไปครอบครองไม่ใช่เรื่องยากครับติดต่อเข้ามาทำอาชีพอะไรรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ตรงนี้เราลองมาคุยรายละเอียดก่อนนะครับไปได้เราบอกคุณลูกค้าไปได้ไปไม่ได้เราก็บอกคุณลูกค้าไปไม่ได้แค่นั้นเองง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนี่จะอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะมีกันสาดให้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนต้องการและก็อยากได้กันเยอะก็คือตัวบันไดข้าง แข็งแรงสวยนะฮะ สี่คูณสี่ ออฟโรดนะครับได้สไตล์ประมาณนี้เนี่ยถือว่าเฟี้ยวแล้ว นี่คือของแต่งที่เรามอบให้นะครับถามว่าคิ้วสี่มุมเนี่ยตัวกันชนหน้าบันไดข้างกันชนท้ายคุณลูกค้าต้องไปติดตั้งเองทำไมล่ะครับอันถามตรงๆเลยนะฮะทำไมเราต้องเสียตังค์ไปติดตั้งตรงนั้นเพิ่มเติมด้วยในเมื่อแบบนี้เรามีให้ถูกต้องไหมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่อันบอกในช่วงของด้านหน้าว่าตู้หรือว่าคอกตรงนี้คุณลูกค้าก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้เดี๋ยวเราจดทะเบียนลงเล่มให้ด้วยโอ้โหมันค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับอันไม่เคยมีคำใดคำหนึ่งที่บอกกับพี่ๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เลยนะครับว่าไม่ได้ครับไม่ดีครับไม่เอาครับมีแต่คำว่าเดี๋ยวเราเนรมิตให้มันเป็นจริงแค่นั้นเอง ง่ายๆนะครับ แล้วก็ส่วนตัวด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะฮะก็จะเป็นตัวแม็กลายเดียวกัน แล้วก็ยางก็จะเป็นตัวซีรีส์เดียวกันนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะฮะสูงสูงใหญ่ๆหนาหนาบึกบึนนะครับ แข็งแรงน่าใช้ แล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์ สี่คูณสี่ นะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อ สำหรับตัวด้านท้ายเนี่ยก็มีตัวกันชนท้ายไว้ให้นะครับ คือพอเวลาเราใส่อะไรพวกนี้เข้าไปเนี่ย มันเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวรถค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันจะดูแบบโหลงๆโล่งๆหน่อย แต่พอเวลาที่เราใส่กันชนท้ายแบบนี้ไปแล้วเนี่ย โอ้โห หล่อมาก นะครับ แล้วก็ส่วนของตัว ตะขอนะฮะหรือว่าที่ล็อกโซ่ตรงนี้เนี่ยมีให้แดงสดๆเลยนะฮะนี่คือมือหนึ่งนะครับเราไม่ได้เอาของมือสองแล้วก็เอามาเอามาทำสีกับคุณลูกค้าใส่ใหม่นะครับอันนี้คือเราติดตั้งให้ใหม่เลยคือจริงๆแล้วว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคืออ่านก็จะรอให้มันเต็มแบบนี้นะฮะแต่ในเรื่องของการทำคลิปเนี่ยคือเราอยากจะอัปเดตและเราก็อยากจะแจ้งข่าวสารให้คุณลูกค้าได้ทราบว่ามีรถรุ่นนี้เข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดใครดูคลิปนี้อยู่หรือว่ายังไงบางทีถ้าเกิดคุณลูกค้ามาจองไว้แล้วตอนที่รถยังไม่ใส่แบบนี้อาจจะเซอร์ไพรส์ก็เป็นได้ นะครับอันแนะนำเลยว่าจบแน่นอนคันนี้ถ้าเกิดใครสนใจไงติดต่อรีบเข้ามาได้เลยนะครับไม่งั้นรถไปแล้วคุณลูกค้าจะมาเสียดายมาเสียโอกาสที่หลังตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนตัวด้านในกันต่อครับสำหรับในส่วนของตัวด้านในนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้แล้วก็สับตัวเครื่องเล่นก็ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับอันนี้คืออ่านเอาแบบรวบรัดทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าในส่วนของ สามพัน คันนี้เนี่ยคืออ่านทำไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคือรถมันยังไม่ได้ใส่ของแต่งแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวแอร์เป็นแบบปรับอนาล็อกนะฮะด้านล่างก็จะมีตัวต่อบุหรี่นะครับระบบขับสองขับสี่เกียร์ slow ใช้งานได้ตามปกติหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกนะฮะเป็นแบบปรับไฟฟ้าออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับแล้วก็มีตัว central lock เกียร์ธรรมดาแบบห้า speed แล้วก็ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีเทา หกสิบต่อสี่สิบ นะฮะตรงนี้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวด้านหน้า หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวภายใน ตรงนี้รถค่อนข้างที่จะสวยมากครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้ามีการสอบถามอันกลับมาว่าสู้ป้ายแดงได้ไหมมันสู้ป้ายแดงได้อยู่แล้วฮะในเรื่องตัวความใหม่ในเรื่องของตัวของแต่งที่คุณลูกค้าได้กลับบ้านไปจริงๆแล้วว่าของแต่งเนี่ยอันก็ไม่ได้อยากจะเน้นอะไรมากหรอกนะครับแต่เราต้องเน้นในส่วนของตัวรถก่อน รถโอเคทุกอย่างโอเคคุณลูกค้าโอเคของแต่งพวกนี้คือเรื่องจิ๊บจอยเท่านั้นแต่ว่ามันทำให้ตัวรถดูมีเสน่ห์แล้วก็บึกบึนขึ้นแบบนี้เนี่ยเราก็ยินดีจะมอบให้นะครับจบเรียบร้อยสุดท้ายไมล์นะฮะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับไมล์แท้เช็คศูนย์ได้เลยรถทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้พวก book เซอร์วง service อะไรอย่างนี้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับหรือว่าไม่งั้นเนี่ยคุณลูกค้าไปลอง test ได้แล้วว่าเฮ้ยระบบขับสี่เป็นยังไงเกียร์เป็นยังไง ใช้งานได้ตามปกติหมดทุกอย่าง ตรงนี้เดี๋ยวมาลองได้เลย เดี๋ยวไปกับอันรู้เรื่องแน่นอนนะครับ เราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำคัญนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะในส่วนของตัวรถที่เฟี้ยวและก็หล่อมีเสน่ห์ขนาดนี้ ยังไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะฮะ ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบแล้วสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อย่างที่อันบอกว่าเราไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมครับ ในเรื่องของตัวของแต่งแบบนี้ หรือว่าในเรื่องของตัวรถที่มันต้องไปทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ที ตรงนี้มั่นใจได้เลยในส่วนของตัวรถตอนเดียวไม่ว่าจะเป็นตัวขับสองหรือว่าขับสี่ที่ร้านเราจบทุกรุ่นแน่นอนนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องตัวราคานะครับ ก่อนอื่นเลยอันขออนุญาตเน้นในส่วนของตัวราคาออกห้างป้ายแดงก่อน เพื่อที่ว่าจะได้ตัดคำถามที่คุณลูกค้าสอบถามว่าป้ายแดงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ขอเปรียบเทียบกับราคาป้ายแดงก่อน ไม่ต้องเลยครับ ฟังตรงนี้เลยราคาเต็มๆ หกแสนห้าหมื่นหกพัน บาท นี่คือราคาออกห้างป้ายแดงนะครับ ส่วนสำหรับที่ร้านของเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ ตู้ใส่ได้ คอกใส่ได้ จดทะเบียนลงเล่มให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรายละเอียดอื่นๆ หรือว่าในเรื่องของเอกสารในการออกรถ คุณลูกค้าสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนโทรมาสอบถามได้เลย ในส่วนของตัวคลิปนี้แหละก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ และก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ